อาหารตามสั่ง 20 บาทครับเพื่อนๆครับ
อ่า
ไข่ดาว 5 บาทครับทุกคนครับ
5 บาทโอ้โห
ลูกชิ้นปลาหมูหอยแมงภู่เป็ดปลาดุกตับหมูไส้กรอกหมูยอ อันนี้คือพี่ยืนยันว่าจานนี้คือราคา
20 บาทค่ะ
โอ้โห โอ้โห ป่วยเหรอคุณวันนี้
โอ้ยเฮีย อย่าให้พูดเลย
<laughs> เอ้าทำไมอ่ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของ EaterOat ครับทุกคนครับ
โอ้โห
จมูกตันด้วย ของแท้
โอ้โหครบชุด
ป่วยของจริง
เออ
ช่วงนี้ครับเพื่อนๆเป็นช่วงที่กลับจากเทศกาลสงกรานต์มาวันสงกรานต์กูว่ากูแก่แล้วจริงๆแหละไอ้เบนซ์คือกูก็ไม่ได้อยากจะเล่นนะแต่เมียกูก็แบบไหนๆเทศกาลสงกรานต์ทีก็ไปเล่นสักหน่อยนึง
อ่า เอาซะหน่อย
ก็ไปเล่นกับไอ้เบนซ์วันนึง
อ่า
ไอ้เหี้ยนี่ก็สาดแต่กูแต่น้ำเย็น
<laughs> เออ
สาดแต่น้ำเย็นใส่
โอ้ยตายละ
สาดกูแต่น้ำเย็นทนไอ้เหี้ยนี่ได้อ่ะกลับไปไม่ป่วยไม่เป็นไรก็ยังพอได้วันไหลวันไหล
โอ้โห
ไปเล่นกับพวกไอ้เป้ไอ้เหี้ยล่อกูน้ำเย็นอีกแล้ว
โอ้ยเรียบร้อย
วันนี้ครับเพื่อนๆเป็นอีกหนึ่งวันที่หาคลิปถ่ายยากเหลือเกินว่ะกะว่าให้มันอยู่ในละแวกเนี่ยใกล้ๆเนี่ย
ใกล้ๆเนี่ย
เพราะว่าชาวนนทบุรีเขาเริ่มมีคอมเมนต์ติเตียนมาแล้วนะ
อ่า เริ่มประท้วงแล้วนะ
เขาบอกว่ามึงจะอยู่ไหมนนทบุรีเนี่ย
<laughs> เออนั่นน่ะสิ
มึงจะอยู่ไหมหลังๆมึงไม่ทำคอนเทนต์นนทบุรีเลยนะมึงออกไปในตัวเมือง
ตลาดพลูอย่างเงี้ย
มึงไปตลาดพลูอย่างเดียวเลย
เออ <laughs> เออ
มึงจะอยู่ไหมเขาจะโหวตผมออกจากนนทบุรีแล้วครับทุกคนครับผมก็เลยไม่ได้ละในเมื่อชาวนนทบุรีเนี่ยบอกว่าไอ้ EaterOat เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยมันทำคอนเทนต์นนทบุรีต้องเยอะแต่ว่าหลังๆก็มันไปขายหมูทอดอยู่ตลาดพลูปุ๊บมึงทำแต่คอนเทนต์ตลาดพลู
ย้ายไปนู่นเลย
มึงไปถ่ายแต่ร้านหมูทอด
เออ
จะอยู่ไหม <laughs> นนทบุรีผมก็เลยไม่ได้แล้ววันนี้เพื่อที่ให้ผมสามารถคงอยู่ในนนทบุรีได้ต่อไปผมก็เลยหาคอนเทนต์ที่มันเป็นอะไรที่น่าสนใจแล้วก็อยู่ในนนทบุรี
อ่า
มึงมองอะไรเนี่ย
เปล่าเปล่าเปล่านึกว่าพี่ต่อมา
โอ้ยเฮียตกใจนึกว่าชาวนนทบุรีมาแล้ว
เออ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> นึกว่ามาถึงออฟฟิศเลยอย่าพึ่งนะครับเดี๋ยวคลิปนี้แหละแล้วผมพาไปเดี๋ยวผมพาทุกคนไปนนทบุรีเหมือนเดิมผมก็เลยหาว่าในนนทบุรีเนี่ยมันมีอะไรที่มันอัปเดตเป็นร้านน่าสนใจอาจจะขายถูกอาจจะให้เยอะหรืออาจจะเป็นอะไรที่น่าสนใจแบบมิชลินมีแบบการันตีแบบได้รางวัลแชมป์อะไรเงี้ย
<laughs> อ่า เออ
วันนี้ไอ้เบนซ์ส่งคอนเทนต์มาให้ผมคอนเทนต์หนึ่งนี่ให้ทุกคนดูไปพร้อมกันเลย
ในนนทบุรีจะมีร้านตามสั่งจานละ 20 บาท ปริมาณให้เยอะและทำสดใหม่ทุกออเดอร์ ราคานี้คือขายได้ไงโคตรงง หมูกระเทียมที่เห็นก็แค่จานละ 20 ไข่ดาวแบบนี้ฟองละ 5 บาทนี่บ้าไปแล้ว กับร้านโคตรสารพัดเผา มากัน 2 คนล่อไป 3 จานแค่ 80 บาท พิกัดร้านจะตั้งอยู่ปากซอยทานสำริด26 เมนูที่ร้านเขาเยอะเลยนะ บวกทะเลจะราคา 30 บาท ผัดกะเพราของที่ร้านจะไม่ใช้น้ำมันในการผัด เป็นผัดกะเพราแบบน้ำขลุกขลิกรสชาติครบรสโดยรวม 20 บาทนี้เรียกได้ว่าเกินราคา
โอ้โฮ
ในส่วนของหมูกระเทียมที่เห็นก็ 20
มันจะเกินไป
เออ <chuckles>
ไอ้เหี้ยโอ้เอาคนป่วยสำลักเลยอะ
<laughs>
อาหารตามสั่ง 20 บาทครับเพื่อนๆครับ
อา
ไข่ดาว 5 บาทครับทุกคนครับ
5 บาทโอ้โฮ
นนทบุรีชาวนนทบุรีเตรียมตัวเลย
เตรียมตัวอา
คุณเตรียมตัวเอาไว้อาหารตามสั่งราคา 20 บาททะเลมีไหมวัตถุดิบมีอะไรบ้างเมื่อกี้นี้ผมโทรสอบถามแล้ว
อา
20 บาทเนี่ยคุณไล่ไปได้เลยพวกไก่พวกเครื่องในพวกหมูหมูสับหมูชิ้นไก่ชิ้นไก่สับจะทำเป็นเมนูอะไรในแบบอาหารตามสั่งก็แล้วแต่เลย
ด้วยอา อา
พวกเครื่องทะเลต่างๆกุ้งปลาหมึกอย่างนี้30
อา
บาทครับทุกคน
โอ้โฮ
ไปดูหน่อยไหม
เอาไป ๆๆ
ด้วน
น่าสนใจ
ตามไปดูหน่อยไหม
อา
นะผมอยู่ตรงติวานนท์38นนทบุรีครับทุกคนครับ
ครับผม
ไปไหมไปไหม
ไป ๆ ๆๆ
ตามไปดูหน่อยไหม
อา
มัวแต่พูดแล้วก็
เดี๋ยวปิดพอดี ของหมดอีก <laughs> ไม่ได้ถ่ายอีก
ของหมดเลย รายขายที่ของหมดไว้
เออ
ไปครับทุกคน แล้วก็ตอนนี้ครับทุกคนเรากำลังมุ่งหน้าไปตามพิกัดที่เจ๊แกบอกมาทางโทรศัพท์ครับก็คือ ปักหมุดที่ติวานนท์ซอย38ใช่ไหม ติวานนท์38ครับทุกคนครับ เป็นร้านอะไรก็ไม่รู้ search map search อะไรก็ไม่มีไม่ขึ้นด้วย แล้วก็ในโซเชียลก็ไม่ค่อยมีคนไปถ่ายด้วย
ไม่ค่อยมี
นะครับผมเดี๋ยวตามไปดูครับทุกคนครับอาหารตามสั่ง20 บาทขายได้ยังไง
ครับผม อา โอ้โฮ
ว่าไม่ควรถ่ายคลิปควรไปโรงพยาบาลไม่โดนนะ
<laughs> นั่นน่ะสิ
ทุกคนครับตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในซอยติวานนท์ 38 ตามพิกัดที่พี่เจ้าของร้านบอกเราในโทรศัพท์
ครับผม อาใช่
ครับผมคุณเข้ามาในซอยติวานนท์38ก็คือตรงนี้เลย
อา ตรงนี้เลย
มันจะแยกย่อยเป็นซอยเขาเรียกว่าซอยทานสำลิดครับทุกคนครับมันจะมีซอยแยกย่อยชื่อว่าทานสำลิดครับทุกคนครับไล่มาเลย1
อา
2 3 4 5ไล่มาเรื่อยๆร้านนี้จะอยู่ระหว่างซอยทานสำลิด26กับ24อยู่ติดหน้าถนนใหญ่เลยคุณจะเจอตรงนี้ครับ
อ๋อ ป้ายเด่น ๆ เลย
เปิดค่ะ โคตรถูกกะเพรา20 บาท
อา
อิ่มอร่อย
เออ
อันนี้คือได้ keyword หนึ่งแล้วก็คือ20 บาทแน่ๆป้าย2ครับชื่อร้านมาแล้วชื่อร้านมาแล้ว
20 บาท อา อามีชื่อร้านแล้วนะ
โคตรสารพัดเผาวงเล็บราดข้าวครับทุกคนครับ
นี่
อันนี้ชื่อร้านครับแต่คุณไม่ต้องไป
อา ชื่อร้าน
search ใน Google Map นะครับ
ไม่เจอแน่
ผมลอง
ไม่มี
คุณต้อง search ว่าติวานนท์38
อา
เท่าที่ผมมองนะข้างในมี2โต๊ะเองมื้อนี้พูดคุยกับพี่เจ้าของร้านมาคร่าวๆเดี๋ยวถ้าสมมติขายดีเนี่ยอาจจะขยับขยายเพิ่มอีกนิดนึง
อาจจะเพิ่มมานะ
อาจจะเป็น 3-4 โต๊ะอะไรเงี้ยแต่ว่าเต็มที่เนี่ยคือพี่เขาผัดคนเดียวเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นร้านหนึ่งที่อยากสงวนสิทธิ์เอาไว้ให้คนพื้นที่ไหมใครที่อยู่ใกล้ๆติวานนท์นะ
อาว่าไป ครับผม
หรือว่าชาวนนทบุรีพอได้ไหมก็ผมมาทั้งจังหวัดก็ไม่ไหว
โอ้โฮ โอ้โฮ
ไปแห่ตามไปบึ้มบึ้มบึ้มเหมือนแบบเวลาเราลงคลิปอะไม่ไหวนะ
ไม่ไหว
คือเอาแบบคนที่อยู่ใกล้ๆแล้วแวะใกล้ๆอะไรเงี้ยหรือแวะมาทำธุระแวะมาได้เพราะว่าพี่เขาผัดคนเดียว
อา แวะมาได้ ใช่
แล้วก็โต๊ะเตอะมันไม่ได้เยอะถ้ามาแบบคนต้องมายืนรอมาอะไรเงี้ยพี่เขากดดันนะเหนื่อยเหนื่อย
อานั่นน่ะสิใช่ๆ
พี่เขาด้วย
ผม
มีอยู่คนเดียวเองนะครับผม
เออ
มาเพื่อนๆไอ้ตรงนี้ครับทุกคนครับป้ายนี้เขาบอกว่าเขามีของสดอะไรบ้างหมูสับ
อา หมูสับ
หมูชิ้น ไก่เครื่องในไก่กุ้งปลาหมึกลูกชิ้นปลาหมูหอยแมงภู่เป็ดปลาดุกตับหมูไส้กรอกหมูยอทั้งหมดนี้คือขายเริ่มต้นที่
อา 20 บาท
20 บาทครับเมนูไหมเมนูไหม
<laughs> เออ เอาเมนู
รายการอาหารไหมรายการอาหารครับกะเพราได้
อา
สุกี้ได้
สุกี้ได้
คุณไปจับคู่นะกะเพราหมูบ้างเครื่องในบ้างแล้วก็เอาหมูมาทำสุกี้บ้างอะไรเงี้ยมีเป็นเมนูกะเพราสุกี้พริกแกงราดหน้าต้มจืดต้มยำผัดชากระเทียมแกงป่า
แล้ว เออ
ผัดผักข้าวต้ม
โอ้โฮ เออ
รสแซ่บข้าวผัดยังจะมีแกงป่าอีก
<laughs> เออ
20 บาทเริ่มต้นยังจะมีแกงป่า
นั่นน่ะสิ
อ้าวถ้าเป็นวัตถุดิบแบบพื้นฐานนะหมูสับหมูชิ้นไก่เครื่องในไก่พวกเนี้ยผมว่าคือ20 บาท
ครับผม
แต่ถ้าสมมติเป็นกุ้งปลาหมึกหอยแมงภู่เป็ดอย่างเงี้ย
ไม่ต้องเป็น 30 แล้วแหละ
กะเพรากุ้งอ้าวกะเพรากุ้งเป็นกับข้าวเลยเน้นๆเลย
อา โอ้โฮ
หรือให้พี่เขาไปบริหารร้านหมูทอดกูวะ
<laughs> นั่นน่ะสิ
ไหนมันขายแล้วมันก็ไม่ค่อยได้กำไรแล้วไหนๆพี่เขามาทางนี้แล้วก็ให้พี่เขาไปรวมตรงนู้นอีกสักหนึ่งร้านไหม
รับภาระเพิ่ม
ให้พี่เขาไปดูร้านหมูทอดเราไหม
เออ
พี่บอกพี่ช่วยไปดูหน่อยดิจัดการยังไงเนี่ย
นั่นน่ะสิ
จัดการยังไงคำถามอ่ะ
ลอง
ลองสั่งไหม
อา
ลองดูปริมาณไหมคุณ
ครับผม
ว่าราคา20 บาทเนี่ยมันจะเยอะขนาดไหนมันจะหนึ่งอิ่มไหมมันจะได้หนึ่งอิ่มไหม
อา นั่นน่ะสิ เออ
ลองไหมลองไหม
ลองนะ ลองนะ
ลองไหม
ลอง
ลองสั่งไหมผมว่าราคาแบบนี้แล้วก็ story แบบนี้เราไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะสั่งมาดูรสชาติแล้วก็ดูปริมาณดูอ่ะให้พี่เขาผัดให้ดูสักหนึ่งเมนูไหม
อา ลองดูน่าสนใจนะ
เอาจากอะไรก่อนดี basic ไหม
เบสิก เลย กะเพราเลยเออ
กะเพราหมูสับไข่ดาวไหม
ครับผม
ถ้ากะเพราหมูสับไข่ดาวเท่าไหร่พี่
25ครับ
ใครคนจะกินไข่จงไข่เจียวพี่เจียวให้ไหม ก็เจียวอีก
<laughs> เออ
จะเอาอะไรก็บอกมาเดี๋ยวก็ทำให้
เออ เออ
ให้พี่เขาผัดให้ดูไหม
อา เออ
กะเพราหมูสับไข่ดาวนะพี่นะ อันนี้คือ20 บาทนะพี่
ถูกต้อง
โอ้
อันนี้คือพี่ยืนยันว่าจานนี้คือราคา
20 บาทค่ะ
ไอ้เหี้ย
เท่าตามสั่งเลยเนี่ย
เอาพูดตรงๆนะ
อา
ถ้าแม่กูเปิดร้านอาหารตามสั่งนะ
อา
แล้วกูสั่งกะเพรากับแม่กูนะกูยังไม่ให้กูเยอะเท่านี้เลย
โอ้โฮ
เอาถูกว่า
เออ
ขาย50 บาทด้วยแม่กูแบบเผลอๆ60 ด้วย
เออโอ้โฮ
ถ้าคุณมากินที่นี่เป็นหมูสับแบบนี้
หมูสับอา
ผัดกะเพรามาราดข้าวแบบนี้
ครับผม
ราคา20 บาทครับนี่ผมเทียบกับมือให้ทุกคนดูอย่าบอกว่าปริมาณปกติเลย
อา
กูว่าเหมือนจะเยอะกว่าปกติด้วย
โอ้โฮใช่
เท่าที่เห็นตรงนี้อ่ะพี่โปะไข่ดาวมา ปั๊บราคาขยับขึ้นเป็น
25 บาท
25 บาท
<laughs>
ตอนเนี้ยดูถึงตรงนี้คุณปิดคลิปตามมาเลย
ครับผม
รสชาติมึงไม่ต้องฟังก็ได้มึงปิดคลิปมาก่อน
อา
คุณตามมาอุดหนุนพี่เขาก่อนลองชิมกันดูครับทุกคนครับรสชาติเป็นยังไง
อา ครับผม
สมควรที่เพื่อนๆจะตามมาไหม
อา
นะครับผมแต่ว่าอยู่ไกลไม่ต้องมานะเอาให้คนชุมชนเขากินกัน 20 บาทอะ
อาแถวแถวๆนี้นะ
ร้านเล็กๆแค่นี้ให้คนชุมชนเขากินกัน
เออ ครับผม
นะครับผม เดี๋ยวชิมให้ดูครับเพื่อนๆ
เออ
กูว่ากูอยู่ไม่ยาวอะ
<laughs> เออนั่นดิ
ขี้มูกก็เต็มจมูกเลยเนี่ย
เออ
ไอก็เขาแค่ก็แค่นำมานั่งกินจุไอ้
โอ้โฮสั่งอะไรมาวะเนี่ย โอ๊ย
มาด้วยความที่แบบไอ้เบนซ์ส่งให้แบบเอาวะคอนเทนต์นี้แหละเป็นไปตามรูปแบบช่องเราทุกประการก็คือของดีราคาถูก
อา ครับผม
ที่เพื่อนๆชื่นชอบอะไรเงี้ย
อา
อาหารตามสั่งราคา20 บาทไข่ดาว5 บาท
5 บาท
ไอ้เหี้ยยิ่งกว่าปัญญาปันสุกอีก และอันนี้คือเมนูของที่ร้านครับทุกคนครับเยอะมาก วัตถุดิบเขามีไม่น้อยหน้าร้านอาหารตามสั่งธรรมดาทั่วไปนะผมว่าขาดก็แค่หมูกรอบอ่ะหนึ่งหมูกรอบขาดเนื้ออ่ะบางร้านมีเนื้อแต่พี่เขาไม่มีนอกนั้นพี่เขามีหมดนะครับปลากระป๋องพี่เขามีกุนเชียงแล้วก็เมนูก็จับคู่เอาครับทุกคนครับมีตั้งแต่กะเพรายันแกงป่าแล้วผมเนี่ยที่อยู่บนโต๊ะนี่คือราคาถูกสุดคือ20 บาทนะ
ครับผม
20 บาทเนี่ยผมหนึ่งเลยคือตัวนี้
อ๋อ
ถ้าไม่มีไข่ดาวนะไข่ดาวพี่เขา5 บาทนะ
อา
เอาไข่ดาวออกปุ๊บนะผมเอาออกให้ทุกคนดูเลยแล้วกันมับโอ้โห จานนี้คือราคา20 บาท20 บาทก็จะมีตัวนี้อีก
อา
ตัวนี้ถ้าไม่มีไข่ดาวเป็นหมูกระเทียมอย่างนี้
ครับผม
20 บาทครับทุกคนครับ20 บาทเพิ่มไข่ดาวก็เป็น
อืม 25
25 บาทครับนะครับอย่างนี้เพิ่มไข่เจียวไข่เจียวบางร้านไป15แล้ว
อาใช่
ไข่ดาว10 บาทไข่เจียวต้อง15ที่นี่ขาย
5 บาท
5 บาทครับผม5 บ <laughs> าทครับนี่ครับแล้วก็ตัวนี้คุณดู
อา
นั่นคือเลย
โอ้โหกะเพราเครื่องในถ้าไม่มีไข่ดาวราคาเท่าไหร่พี่กะเพราเครื่องใน20ยังยิ้มแย้มแจ่มใส <laughs> ยังยิ้มได้ยังยิ้มได้พริกแกงทะเลรวมแบบนี้มีกุ้งมีปลาหมึกมีหอยแมงภู่ถ้าเอาไข่ดาวออกจานนี้ราคา
อา 30 บาท
ครับผม ครับผมผมไม่รู้จะพูดอะไรแกงป่าเท่าไหร่เนี่ยพี่
40ครับแกง
ว้ายสะเทือนร้านอาหารป่า แกงป่าราคา40 บาทนี่นะครับผมแล้วก็พวกกับข้าวอย่างเงี้ยถ้าคุณสั่งเป็นกับข้าววัตถุดิบไม่ได้ advance หรือว่าเมนูไม่ได้ advance นะก็เริ่มต้น30
อา
บาทครับเพราะฉะนั้นนอกเหนือจากเรื่องราคา เราลองชิมรสชาติไหม
อาลองเลยว่ะ
อืม
ตัวนี้นะกะเพราหมูนะอันนี้คือเมนู basic อาหารตามสั่งทั่วประเทศกะเพราหมูสับไข่ดาวใบกะเพราเน้นๆกระเทียมพริกเน้นๆหมูสับแบบนี้ครับทุกคนคำนี้ ราคา20 บาท ตอนแรกเห็นพี่เขาอ่ะแบบผัดแบบ
พี่เขารสชาติจัด
แกผัดแบบไม่ใส่น้ำมันอ่ะตอนแรกก็กังวลว่ามันจะรสชาติไปทิศทางไหนวะเพราะว่าไอ้พวกนี้เราคุ้นเคยกับผัดกับน้ำมันอยู่แล้วแต่อันนี้คือไม่ใช้น้ำมันเลย
อันนั้นน่ะสิ
รสชาติเข้มข้นมีความเผ็ดด้วยหอมกลิ่นกะเพรานี่ครับ ผมว่ารสชาติเข้มข้นกว่าร้านอาหารตามสั่งบางร้านเนี่ยบางร้านมันจะผัดมาแบบสีขาวๆอ่ะ
อาใช่ๆๆ
ร้านที่เขาไม่ได้ใส่ซีอิ๊วอ่ะแต่อันนี้คือกลิ่นซีอิ๊วไม่ได้เด่นนะรสชาติซีอิ๊วเขาไม่ได้เด่นนะครับเป็นรสชาติเข้มข้นของเครื่องปรุงมากกว่าแล้วก็มีความเผ็ดขึ้นมาเลยตัวนี้กะเพรารสชาติโอเคครับด้วยครับ
รสชาติจัดเลย
เนี่ย อีกหนึ่งกะเพราครับทุกคนครับอันนี้ผมสั่งเป็นเครื่องในมา
อืม
อืม
เครื่องในตัวนี้ลอง รสชาติตัวนี้ผมบอกเลยว่าเผ็ดครับทุกคนครับ
อืม
รสชาติรสมือพี่เขาคือเผ็ดเลยใครไม่กินเผ็ดเนี่ยต้องเบรกพี่เขาหน่อยเลยต้องบอกพี่เขาเอาเผ็ดน้อยนะครับอะไรเงี้ยแต่ถ้าสมมติไม่บอกพี่เขานะอันนี้คือรสมือปกติพี่เขานะผมถือว่าเป็นรสชาติที่
อา รสจัด
เผ็ด
อา
รสชาติจัดเมนูนี้คือผัดชาหอยแมลงภู่ราคาเริ่มต้นก็คือ30 บาทนะ
30 บาท
ใช่
เพิ่มไข่ดาวอีก5 บาทเป็น 35 บาท
เป็น 35
อา
แล้วคุณดูเครื่องเขาดิไอ้สัส
โอ้โฮ
ไอ้สัส สมุนไพรเน้นๆแล้วก็อ่ะนี่หอยแมงภู่นะหอยแมงภู่นะ
อืมเข้มข้นมาก
มันเป็นรสชาติแบบมึงไม่ต้องผัดมาน้ำๆเพื่อให้กินข้าวได้หมดจานอ่ะ
อืมใช่
อา
ใช้รสชาติแห้งๆแต่เข้มข้นหอมกลิ่นกระชายหอมกลิ่นพวกเครื่องสมุนไพรต่างๆอัดมาแน่นๆเลย
อืม ใช่
ผมว่าเราเบรกเผ็ดหน่อยด้วยอันนี้ไหม หมูกระเทียมไหม
กระเทียม
หมูกระเทียมก็ราคา20 บาทนะ
ครับผม
ถ้าไม่มีไข่ดาวแล้วคุณดู กระเทียมเจียวก็โรยมาเน้นๆนะแบบนี้นะนี่หมูชิ้นครับทุกคนครับ ใช่เลยหวานตุยๆนิดๆรสชาติหอมกลิ่นกระเทียมเจียวหวานนำมาหน่อยๆแบบนี้ชนะเลิศ องค์ประกอบครบถ้วนโรยผักชีมาให้ทุกอย่างมีครบครับด้วยครับอันนี้ไหม ข้าวผัดกุนเชียงราคา40ครับทุกคนครับ
อา
เป็นเขาเรียกว่าเป็นข้าวผัดแบบร้านอาหารตามสั่งนะ
ใช่
ข้าวผัดรถไฟ
ข้าวผัดร้านอาหารตามสั่งที่มีหอมมีมะเขือเทศ
อา
มีคะน้าใส่เข้าไปแบบนี้นะผัดมาแบบนี้ครับทุกคนครับ รสชาติตามสไตล์ร้านอาหารตามสั่งไม่ต้องมีกลิ่นกระทะ
ใช่
ไม่ต้องกลิ่นวอกอะไรมากมายรสชาติเครื่องปรุงรสมือมาแบบพอดีเปี้ยหวานเค็มพอดีหอมไข่
อืม
ลองเมนูทะเลไหม
อา
อ่า
อันนี้คือผัดพริกแกงทะเล ซึ่งทะเลเขาจะมีกุ้งครับเพื่อนๆกุ้งผมนับให้ดูเลยว่าราคา30 บาทนะ ผมว่าไข่ดาวออกก่อนแบบนี้คือ30 บาท กุ้งมี1ตัว2ตัว3ตัวนะกุ้ง3ตัวนะกุ้งไซส์อย่างนี้นะกุ้งไซส์อย่างนี้ใส่มา3ตัวนะปลาหมึก1 2 3 4 ชิ้นครับทุกคนครับปลาหมึก 3-4 ชิ้นนอกนั้นก็จะเป็นพวกหอยแมงภู่อีกบานเลยอีกเยอะเลยแหละ จมูกตันๆเปิดโล่งเลย
อืม
รสชาติพริกแกงเต็มๆครับทุกคนครับแล้วก็ทะเลให้มาไม่น้อย
ครับผม
แบบนี้คุณถ้าคุณอยากกินข้าวหมดจานนะ
อา
เพิ่มไข่5 บาทผมว่า balance พอดีเป๊ะ ถือว่าเป็นร้านอาหารตามสั่งหนึ่งร้านต่อให้ไม่ใช่ราคานี้นะไม่ใช่ราคา20-30นะต่อให้เป็นราคาปกตินะ
ครับผม อา
ผมก็ว่าอยากถ้าใครอยู่ละแวกเนี้ยควรมากินนะเพราะว่ารสชาติแกดีมาก
อา
นะผมแล้วผัดกับน้ำด้วยไม่ได้ใช้กับน้ำมันด้วยมันควรจะอร่อยยากอะแต่ดันทำได้รสชาติแบบอร่อยเลยอะ
อืม
เออ
ยิ่งเป็นราคาแบบ20-30เงี้ยโอ้โหไม่ต้องพูดถึงคุณตามเข้ามาได้เลย
โอ้โฮ อา
ใครอยู่ละแวกนี้ตามเข้ามาครับทุกคนครับอาจจะรอในช่วงแบบกลางวันอาจจะต้องรอหน่อยเพราะว่าพี่เขาทำคนเดียวแล้วก็โต๊ะมีแค่2โต๊ะครับก็เก้าอี้ดนตรีเอาพี่มีเพจมีอะไรมีเบอร์โทรให้ลูกค้าไหม
อืม
091 ครับ
091
อา
759
759
9568
9568 091 759 9568โทรมาสอบถามก่อนได้ใครจะตามมาก็พี่จ๋ากุ้งปลาหมึกหมดหรือยัง
อา
นะผมหรือว่าพี่ของหมดแล้วเก็บร้านหรือยังอะไรเงี้ยโ
ครับ
อืม
ทรมาสอบถามก่อนได้แล้วผมเวลา
ผม
official เปิดปิดของเขาก็คือตั้งแต่7 โมงเช้า
อา
ยาวเลยร้านยาวไปจนถึง4 โมงเย็น
โมงเย็น
เย็น
ทุกคนครับ7 โมงเช้าจนถึง4 โมงเย็นครับแต่สมมติแบบคุณอยู่แถวตลาดพลูคุณตามมาแถวนี้ลำบากยังไงไหมคุณมีแนะนำอะไรยังไงไหม
อา อา มีดิ
อะไรฮะ
ติดมันไง
ติดมันขายเนื้อย่างไง
บุฟเฟ่ต์ไง <laughs> ติดลม
<laughs> ติดลม ติดลมหมูทอดปลาร้า
ครับผม
คุณตามไปอุดหนุนได้ครับทุกคนครับที่ตลาดพลูไปครับกินข้าวกันเพื่อนๆตามมาได้ครับ
ครับผม